ข้างในข้างใน
สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็มากินข้าวกับลูกชาย หัวแก้วหัวแหวนสุดที่รักเหมือนเดิม จงให้แม่หรอวะ
บ่แม่บ่กินหรอวะ โอ้เพิ่นชอบกินอุปลา
ฮะ
เพิ่นชอบกินอุปลา
เออดีแหละ
มีแต่กระป๋องหมอเลย
วันนี้ก็มี
แล้วแม่เอาไปหา
ผัดผักบุ้งลอยฟ้าครับ
ครับครับ เออแมวเอ้ย
เออแมว แมว มีไก่ทอดนะฮะ มีไก่ทอด นี่ ไก่ทอดครับ มีไก่ทอด
หมูทอดสึ
เอาจกเขาให้อันนี้
หมูทอดไม่ใช่ไก่ทอด
เออคนข้างหลังก็จะมากินด้วย หอนปะอู้ อู้หอนนะวะ
ใครอะข้างหลัง
เป็นหอนเลยวะ
ใครข้างหลังข้างหลังลองกินด้วย
อ่ะจกให้บักเสก ให้มันให้มันจกเองให้มันจกเองมันกดประสาทนะมันจกเอง ไปจกมา
อุ่นดีว่ะเขามา
คนคนข้างหลังเขาสิ
เดี๋ยวเอิญแม่ครับ
มากินน้ำ
พ่อได้น้ำยัง
สวัสดีสวัสดีครับ
ฮะ
ฮะ
ได้น้ำยัง
บอก
เอาไปให้ลูกข้างๆเด่นบ่เอาลูกขอน้ำเอาตัวนี้ให้ลูกเด้อ
เออ พี่ครับผม
นี่รออะไรประหยัดตัว
เอ๊ะ มันคือบังเน่าไม่อยู่อ่ะ
เอาอีกบ่
เออ
บอกขามตัวนั้น เอาไปใส่ทำไม
บังเน่าไง
เปรี้ยวเหรอ มันเปรี้ยวแล้ว เดี๋ยวเอาไข่กันเลย แต่ของกินหรอบ่
ผสมเลยวะ ฮะ
เขาว่ามันเปรี้ยวไหม
สมบอลลองชิมมึง
อยู่
ฮะ
เปรี้ยวมะนาวไหม หมูใหญ่อย่าเอาให้ลูกปะติดข้อแท้ เขายังไม่รู้จักกลืนเท่าไหร่ออกเลยนี่ นานพอแล้ว
เอามึง
เอาต้นไม้ต้นไม้ต้นนี้กินมาได้ติดข้อตาย
เอาเอาให้ลูกว่ะตัวแดงกินได้
พ่อก็ยิบต้นเนื้อให้ลูกวะนี่แม่ต้นเป็นเนื้อขาวๆนี่ยิบมา
ตัวแดงลูก
อย่าเอาอย่าเอาไขมันให้ช่อนชิ้นเนื้อน้อย
เอานี่
ครับครับครับ ครับ
นั่งกินน้ำลูกไปแล้ว
แม่จะไปอาบน้ำเอาบอกเอาไปดิบอกน้า
สมปะ สมหรือปะ
กินยัง
ไอ้พวกผสมปะ
สละ
เออต้องใช่ปะ อ้าวฝ้าวกินจะได้ไงจะได้เอาเมียลูกเอ้ย
เอาชิมดูดิเปรี้ยวยัง
จะได้เอาเมียจะได้เอาลูกเอาไว้
ฉีกเป็นชิ้นน้อยๆสั่นแหละ
อืมเลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน คือพ่อนี่ลูกเอ้ย
แล้วอื่นแม่เนาะ
อืม
แม่
RIP น้าค่อม
แม่
เอ้า
ไม่ใส่ว่ะ
ค่อมไหน
เอามา
ฮะ
ตลาดนะ
น้าค่อมตายแล้วเหรอ เรากินบ่นี่
บ่เห็นกินเลยกินเลย แล้วบ่ยากหรอก จะแบ่งไว้บ่ล่ะคะจัน
เอาแนวตักแบ่งเอาไว้ให้เรากิน
แต่ว่าเราก็บ่กินเนี่ย มันแม่นกับเขาวเราอ่ะ
เอา เอา เอา
ป๊าป๊าเอามาช้อน
ทรงแดงทรงแดง
โอ๊ยโอ๊ย
เนาะ บุย
เอาช้อนมากินไข่ด้วยลูก
ฮ่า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 
หมูกรอบอร่อยอร่อย
แสดงว่าโลก โลกแทรกซ้อนเล่าหลายเนาะ
แม่น
เอออะไรลูกเอ็งดีใจอะไร
ไม่ได้รู้เรื่องรู้เล่าวเลย
อืม
มาสมแรงคนสม
ครับครับ ผมเอียง ก็จม
มาสม มาสมเขา
สมบ่เมื่อกี้พอดียัง
เข้มเข้มเหรอ
คนยัง
เออเอ็งคนหรือยัง
หมดแล้ว
จิ้มได้หน่อย มาสั่งกับบ่ต้องจิ้มหมูพอดีแล้ว
อ้าว
เก่งเก่งเก่ง
น้า
ของผู้ใหญ่อะนะของผู้ใหญ่
ผมเองนี่
ยากเนาะ
กินข้าวเช้าน้ำการนะครับ ก็ผมจะกินข้าวเช้าอยู่ประมาณถ้าปีหนึ่งก็สองครั้งนะครับ ช่วง ช่วงเดือน ช่วงเมียปิดเทอมครับ ถ้าอ่าแม่บ้านเปิดเทอมแล้วก็ ไม่ค่อยได้กินนะครับไปทำงานตั้งแต่หกโมงเช้าครับ
อะไรกินเป็นบ่
ทำงานหกโมง เลิกงาน ห้าโมงครับ
กินไข่ด้วยได้ไหมลูกกินไข่ด้วยได้ไหม
เป็นแบบนี้ทำงานนะครับ
กินไข่หน่อยเร็ว
ห้าโมงเย็นห้าโมงเช้า
ห้าโมงเย็น
ไอ้จังไปใส่วะ อยู่บ้านไหม อู้เก่ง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 
เออ อือหือ สวัสดีครับสวัสดี
หนาที่นี่ขาวๆแป้งบ่
เอาตายดีวะนี่ สละอยู่
ละ
กินข้าวด้วย
อย่างเงี้ย
อุ้ยลูกเจะของไหม
แกตายจริงเหรอครับ
ป๊าป๊าหยิบอันนี้มาให้ลูกกินดิ กินผักด้วยลูกให้มัน
คือผมอยากรู้ฮะ
ครบห้าหมู่ อืม
เหมือน เหมือนเบอร์เบอร์ เบอร์เหรอ เบอร์ไหม
ขอหน่อยนะ
ไม่เบอร์นะ
อิ่มแล้วปะสิ
จริงจ้า ซ้อมตายมั้ง
<laughs>
เสียแล้วค่ะจริงค่ะ
ว่าหน้าตายเลยเนาะตาสงสารเพิ่นเนาะ ยังจำวลีเด็ดได้อยู่ไหม
เออแกยังพูดวลีเด็ดอยู่เลย พูดว่าอะไรนะ
สบายดีจัง
วันนั้นนะครับคุณหนุ่มกรรชัยสัมภาษณ์สดนะครับแกยังบอกว่า
ก็ยังเด็กหัวเราะหย่อนอยู่ไหม
เออ
ไม่น่าเลย
สบายดีไอ้จุดๆๆนะฮะ
คายออกนะถ้าอันไหนกินไม่ได้คายออกนะ อืมมาคายออกไม่ต้องกินกินอันใหม่
แสดงว่าคนคนแก่เป็นนี่อันตรายเนาะ
แม่
ผู้เฒ่าผู้แก่เป็นนี่อันตรายนะโรคนี้
มีความเสี่ยงสูง
อืมเช่นรุ่นคุณตาคุณยายเป็นอย่างเงี้ยครับอันตรายมาก
ได้ยินเสียงแมวกินผักด้วยลูกกินผักด้วยกินผักด้วย กินผักบุ้งด้วย ยายายา เออแมวมามาดอกแมวแมว
ไรแมวอีก
แมนดอกอย่าให้แมวมา
ยังเบลอร์ค่ะ เอ้าภาพเบลอร์เหรอ
แม่ไรเองแม่ไรเอง
ฮะ
ภาพเบลอหรือภาษาจีนอย่า
ไม่น่าเบลอนะ
เอ้าเบลอร์เหรอ
แหม ไปแล้ว
เบลอร์เหรอครับเบลอร์หรือยังหายเบลอร์หรือยัง
ไปแล้วลูก
หายเบลอร์หรือยังเบลอร์จริง
ไปแล้วกินคำเล็กๆนะ
เช็ดกล้องด้วย
หลังกล่องหน้ากล่องหรือเปล่า
ชัดแล้ว ชัดแล้วจ้า ชัดแล้วเพ
กินผักด้วยได้ไหมอ่ะ
ตายจริงบวกหนึ่ง ชัดแล้วหายแล้ว ชัดแล้ว เบลอมาก
อ่ะหนูคำเล็กๆพอ
เอา
ชัดแล้ว ชัดแล้ว โอเคครับ
โอ้เก่ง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 โอ้ใส่ใหม่คือเก่งแต่ว่าโอ้เก่ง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 
มันปิดกล่องข้าวไว้ทำไมวะ
เก่ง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 
ว่าใครให้ตื่น
เก่งแท
ไม่รู้
้
แต่วันนี้มันตื่นเร็วจังวะ
แมวบ่กินหรอกแมวบ่กินหรอก
ไม่รู้ เก็บยัง เก็บยัง ยัง
จบแล้ว ของตัว
กินไข่ด้วยลูก
อืมมาสิบตัว
เอาบังลุมเนื้อไปอาบน้ำก่อนเด้อ แง่ ใช้ด้านนี้
ว่าเอาฝากมาสิบตัวให้กูมึงเก็บกล่องเดียว
ข้ามหน่อยๆลูกกินข้ามหน่อยๆ
เก็บซ้ำเก่า
ชัดเจนค่ะ โอเค
กูเก็บซ้ำเก่า
แมวยา อืมจากยาก็อยากให้แมวมาบูแมวฮานี่ อืม
หยอกกับแมวครับ
เอาอาหารโยนใส่ข้างล่างอยู่ ต้นหมึกใหญ่
คือตอนนี้ฉลาดนะฮะ
อย่านะ
รู้จักเอา เอาอันนี้ป้อนนะครับ
เพื่อนรักเอาเขาตายนี่หมูโยนลง
ได้ ให้แมวมากินนะ
นั่นดิ นั่นนั่นนั่น
เอาไปดู ไปดูน้องใกล้ๆนะครับ
ไอเขาแมวแล้ว
ดูน้องใกล้ๆเอาเบิ้งก่อนเอาเบิ้ง
อยู่กับพ่อนะแม่อาบน้ำก่อน
อืม
แมวกินแมวกิน
แมวจริง
แมงแมวนะ กินแต่ของนั่นแมวมากินไข่แมวมากินไข่ สิงสิงเอาอุ้ยตอนหมุนไงด้วยสิง
ไหน
พอแล้วเอาไข่แมวกินหมดแล้วนะ
แมวจิ้ม แมว
พอแล้วพอแล้ว
อีบอ
ยายาบอกแมวยายาจะของโยนของให้แมวกิน เอ้ย
ทิชชู่
แมวบอกกินเจชูลูก
เฮ้เฮ้เฮ้
แมวว่ากินเชชู
ต้ม แมวไหม แมวนี่
ดูครับเล่นกับแมวฮะน้อง BUABAN ครับ
ไข่บอกยังไงเลยนั่นแมวบอกกินไข่
เออ แมว แมวบอกกินไข่
แมวเขียว
แมวกินข้าว
มากินข้าว
แมว
พอสิงกันอีกแล้ว
หืมทางไม่ค่อยเก็บ
แมว แมว
พอแล้วพอแล้วแมวไม่เอาแล้ว
เจ็บ
ไรไม่ออกมึงอ่อน
เต็มเลย
ไรไม่ออกเนอะ
เทค
อืม
มา
อืม
มึงไรแมวกันภาษามาได้กินกับเขา ไปเลย
อืม ไข่เป็ดนะหรอ
ไข่ไก่
ไข่เป็ดสีขาว
เขาว่าโควิดสายพันธุ์อินเดียเข้าไทยแล้วนะ
เอาแล้ว
ฮะ
เขาแล้ว
เข้านี่คือระบาดเหรอ
อือฮึ มันจะเปลี่ยนแปลงสายพันธุ์สุดท้ายเขาไปแล้วสามแสนแปดอันนี้เอา
ไข่ไข่สีไข่
แมวมานี่แมว แม่ไปยุ่ยดีเขา
มา
มามาเออเออเนฟซีกินข้าวน้ำกัน
แมว
กินข้าวน้ำกัน
แมวไปแล้ว
เอา
เอา
กินเลย
เอาอีก ไปกินกินลูกจะเด่น อืมกินข้าวน้ำกันไปพี่มั้ย
อ่า
ใช้ผิดด้านแล้วนะ กินเหรอวะ กินขนมปังเหรอเดี๋ยวว่างค่ะ
เจ๊ เจ๊
เป็นยังเออหน้าที่แค่ยัง
เปีย
กินหมูก่อนนี่กินหมูก่อนหมูสงสารหมูกินหมูก่อน
เก็บหมูกัน
กินหมูก่อนดิสงสารหมูหมูหมู
สงสัยหาแมวอ่ะ
ปี
อ้าว
ดักโลดดัก โอ้เจ็บเจ็บเจ็บ
โอ้ย
เจ็บอยู่ ยกไหลแล้ว
มึงจะข้าวเลย
เจ็บแต่เก็บอาการ
เสียฟอร์มเสียฟอร์ม
ยกไหลเจ็บจุกูเลย
เอามาดูสองพี่น้องครับ
เหยียบเหยียบพ่อเหยียบ
นี่
โอ้ย
สัมภาษณ์ใครตื่นเช้ากว่ากันใครตื่นสายกว่ากันก่อนอืม
มึงมึงเอานี่ไปล้างไปล้างล้างเปื่อน
อืมกินข้าวน้ำกันพี่น้อง เมื่อเช้าใครตื่นไวที่สุด
ผม
ฮะ
ผม เดี๋ยวผมครับ
ใครนะ
ผมนี่แหละ
เก็บกองขี้ควายกี่กอง
กองเดียวครับ
ฮะ
กองเดียว
กองเดียว
แบบ ตัวเดียวมันที่สามกอง
ตัวเดียวมันขี้สามกอง
แล้วก็
อืม
เออ
อ๋อก็ทำไมตามกติกา
กินกองเดียว
ไปไหนลูก
เพราะว่าเก็บตัวเดียว ลุกขึ้นมาอย่างสิเลย อืม ทำได้ที่ไหน
ป๊าป๊าดูลูกด้วยได้ไปอาบน้ำก่อนเด้อ ฉันไปฉีดยาอีกเบ้อยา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 ยืดแสดงแม่อย่าให้แมวมากเลย
เออ โควิดสายพันธุ์ใหม่ สายพันธุ์อินเดีย
อย่าเห็ดแมวอย่าเห็ดแมวสงสารแมวลูกมักแมวมักแมว
เมื่อกี้ ผมเพิ่งไปดู
นั่นแหละมักแมวแหละบ่เห็ดแมว
สตรีทฟู้ดครับ สตรีทฟู้ดคนอินเดียมันก็เป็นแต่เป็นโรคอยู่หรอก นะฮะเพราะว่าเขาใช้มือ ใช้มือใช้อะไรในการ ทำในการรับประทานนะฮะ อืม มันก็เลยทำให้เชื้อโรคเนี่ยมันแพร่กระจายไวฮะ
ไอ้อย่าเฮ็ดไอ้ ไอ้ถอย
อะไรมองอะไรกัน เออเอากินรีบกินรีบกิน รีบกินจะได้เฝ้าไง
ไอเล็นก็สอนเลย หลอดแล้วเนาะ
ก็เหมือนเราเราก็ใช้มือเหมือนกันนะครับใช้มือในการทำทำอาหารเออในการ รับประทานอาหารแต่ว่า จะเป็นคนในครอบครัวเท่านั้น นะฮะ ในการใช้มือ อ่า ทำป่นนะครับส้มผักอะไรเนี่ยก็เฉพาะคนในครอบครัวเท่านั้นแต่ไปดูของ ของของอินเดียนะฮะ คือทำขายอ่ะทำขาย ทำขายนะครับ
มาม่านี้ไม่ลองตอนเย็น
ทำขาย เอามือทำ
เด็กกินหรอบอก
นะครับประมาณว่าโรตีแต่ว่าโรตีจะดูซอฟต์กว่าอันนี้เขาจะเป็น
มาหลังเด้อ
อ่า
เราก็จะเย็นไม่นั่งบอก
ไปดูได้นะครับเขาแชร์กันอยู่ หรือดูใน YouTube ได้นะครับว่าพิมพ์ว่า Street Food India นะจะขึ้นเลยกระบวนการทำอาหารอะไรต่างๆครับมันก็เป็นวัฒนธรรมของเขาแหละนะครับแต่ว่าคือมันก็เหมาะเจาะกับโควิดพอดีเลยอะเออ เป็นพาหะนำนำโรคได้ แจ่มมากเลย อร่อยไหมป้าก็เพิ่งกินข้าวอิ่มอร่อยครับ
ไม่ด่า
ตอนนี้เจ้าสิทธิ์ อิ่มหลังเพื่อนเลยนะครับ ทำไมกินเยอะผิด
อิ่มแล้วเนี่ย ฮะ
ไม่อยากดูหลาน นี่
อะไรนะ พ่อสิงห์ตอนนี้การติดเชื้อในคน
ไปเอาไปในห้อง
มีแนวโน้มที่สูงขึ้น พี่เห็นน้องสิงห์กินน้ำขวดเดียวกัน ด้วยสิทธิ์ใส่ปากแบบนี้ควรแยกแก้วนะคะ ไม่รู้ว่าเราติดมาตอนไหนเราเป็นแต่คนรับไปจะเป็นด้วย ที่ไม่รู้ตัว อันนี้ก็น่าคิดนะฮะน่าคิด เอ้ยเอาไปใส่แก้วด้วย
ใส่ใจครับใส่ใจ
เออบอกหลายครั้งนะใส่แก้วใส่แก้ว
ผมนี่ใส่เกี๊ยวแล้ว
อะไรนะ
ใส่ใจอย่างเดียว
ใส่แก้วอย่างเดียว
ใช่ อิ่มหมดไหม
นิ่มหรือไม่
อะไรเกาะ
อิ่มแล้ว
อยู่แล้ว
ใช่
อยู่ไม่เหรอวะ มันใครกินเพื่อนกินเป็นเพื่อนพี่อะ
ผมกิน ไอ้มันมันนี้ไม่ได้ไง
ทำไม
เนี่ยทำให้อ้วกครับ
เอาไม่อ้วก ตอนนี้กินอะไรบ้างนี่
อิ่มแล้วอิ่ม
ฮะ
อิ่มพูด
ยิ้มโพด โอ้แซ่บดีพี่น้องกรอบ โอเคครับผม น้องๆอิ่มหมดแล้วครับเดี๋ยวจะ ไปส่งมาบ้านนะครับ แล้วก็ไปทำงานก่อนอืม ไม่ลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามนะช่อง FADSIAM ด้วยนะครับหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งคอมเมนต์ ต้องเออ ไปอ่านคอมเมนต์นะ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งคอมเมนต์อย่าลืม อ้าวผ่านกันละ ช้อนกลางสำคัญนะคะ คือ พูดไปด้วยอ่านเมนต์ไปด้วยฮะก็เลยรวนเลยอืม